สวัสดีเพื่อนๆพี่นะครับผมส้มจี๊ดเก้าธันวาครับ วันนี้เราก็พาน้องแหวนนะครับโรงเรียนเทศบาลห้านะครับ มาซ้อมจักรยานขาไถนะครับที่บึงขุนทะเลนะครับ น้องแหวนนี่เป็น นักจักรยานขาไถยุวชนนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้เรามาซ้อมกับนักปั่นจักรยานเยาวชนนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับกำลังซ้อมอยู่ครับ เยาวชนนี่ซ้อม ซ้อมหกรอบสนามนะครับ ยุวชนนี่ซ้อม ซ้อมไปตามกำลังนะครับ <laughs> ซ้อมไปตามกำลังแต่น่าจะซ้อมประมาณหกกิโลนะครับ ตอนนี้ก็ สองกิโลผ่านไปแล้วนะครับสองกิโลผ่านแล้ว แต่ลืมนะฝากเชียร์น้องแหวนด้วยครับเราจะส่งน้องแหวนไปแข่งนะครับ งานระดับประเทศนะครับ ยุวชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ยุวชนนะครับยุวชนครับยุวชน <laughs> สุราษฎร์ธานีครับ แข่งที่เซ็นทรัลนี่รุ่นหกขวบนะครับอันดับหนึ่งของภาคใต้นะครับ รุ่นหกขวบอันดับหนึ่งภาคใต้นะครับ น้องแหวนนี่เรียนอยู่โรงเรียนเทศบาลห้านะครับก็ฝากเชียร์น้องแหวนด้วยนะครับแล้วพบกับผมนะครับส้มจี๊ดเก้าธันวานะครับ ในปั่นทุกที่ที่มีทางครับเราพบกันครับขอบคุณครับ